สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับหนึ่งวันในการเรียนการแสดงของเชนนะครับว่ามีอะไรบ้างต้องเรียนอะไรหรือเปล่า ต้องเพิ่มเสริมหรือว่าอะไรนะครับมีการเรียนแบบ อะไรบ้างรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ เข้ามาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวนะ ก็แนะนำตัวเป็นรายบุคคลสำหรับเด็กใหม่แล้วก็เด็กเก่านะครับให้รู้จักกัน
สวัสดีครับชื่อปั้นนะครับ อายุ10ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการ วอร์มร่างกาย relax ร่างกายก็คือแบบเราอยากทำอะไรก็ให้ออกมาทำแบบนี้นะครับให้มันเป็นการ relax ร่างกายนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นการซ้อมบทครับอันนี้เป็นซ้อมบทกัน ซ้อมบทอยากเป็นคุณนะครับ
4 3 2 action ค่ะไฟไหม้ ก่อน เลย ก่อน เลย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไม่ใช่ลูก ไฟไหม้แล้วเราต้องไม่ใช่มาไฟไหม้แล้ววิ่งหาแม่
มันต้องลนก่อน
มันต้อง
นี่ก็จะเป็นรอยนั่นแหละรอยจากการ ดิ้นทุรนทุรังเหมือนที่เขาแสดงกัน เขาบอกให้เต็มที่แล้วก็เต็มที่ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นพี่เอกนะครับกางเกงชมพูเลยก็จะเป็นแบบแนะนำ ทริคเล็กๆน้อยๆนั่นแบบว่าใครมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย พี่เอกก็จะบอก
4 3 2 action
ขวัญ ถ้าขวัญดูคลิปนี้อยู่ พี่คงไม่อยู่แล้ว พี่ไม่เคยเหนื่อยเลยนะที่ต้องดูแลแกกับพ่อแม่ ที่พี่กดดันแก เพราะพี่อยากให้แกดูแลพ่อแม่แทนพี่ ขอโทษนะ ขอโทษที่บางครั้งพี่พูดกับแกแรงเกินไป พี่ไม่ได้บอกใคร เพราะไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วง เออ เค้กในตู้เย็นพี่ฝากเอาให้พ่อกับแม่กินด้วยนะ พี่หัดทำมาเป็นเดือน ถึงมันจะไม่อร่อยเท่า ร้านที่แกไปซื้อให้แม่ แต่พี่ก็ทำมันสุดฝีมือเลยนะ พี่รักแกนะขวัญ พี่ฝากดูพ่อกับแม่แทนพี่ด้วย โชคดีนะน้องรัก
ไม่รู้นะ
พร้อมเสมอ แม่ แกก็ปล่อยมันทำไว้ให้อ่ะ ขวัญมันให้ชิ้นสุดท้ายนะ พี่ไผ่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ขวัญจะดูแลพ่อแม่แทน ขวัญสัญญา
อันนี้ก็จบแล้วนะครับ
พัดค่ะ
เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับผม
ไปก่อนนะหนูไปรีบไปขนของก่อน
พี่เอกกลับเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
ก็โทรมาด้วย
ไม่เป็นไร เดินมาข้างหน้าบ๊ายบายกล้องเลย
แสดงแต่ละบทเสร็จมันจะต้องแบบ relax บ้างเพราะว่าการแสดงบทมัน ก็ต้องใช้ทั้งสมาธิใช้ทั้งอารมณ์แบบหลายๆอย่างนักแสดงก็เหมือนคนบ้าอย่างหนึ่งนั่นแหละ จริงๆนักแสดงก็เหมือนคนบ้าอย่างหนึ่งอะ
เรียนเสร็จแล้วนะครับเรียนเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็พ่อแม่เขาก็มารอ เยอะเลย บ๊ายบาย อ๋อสมุนเลย
พี่เริ่มใหม่
เดี๋ยวจะไปก่อน
ละคร ของ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเชนครับ
ฮะ
ชื่อเชน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วไอ้ปั้นอยู่ไหนวะ
มีซีนลงด้วยเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยนึงนะแต่เชนไม่ตัดออกนะเชนอยากให้ คนที่ อยากรู้อยากเห็นอะไรเงี้ยก็คือแบบให้เขารู้ได้แบบความเรียวๆความแบบแท้จริงว่าเขาคุยอะไรกันนู่นนี่นั่น
พี่ร้องไห้เก่งมากเลย
ใช่ไหม
เออพี่เก่งอ่ะคำเดียวพี่เก่ง
ก็ต้องดึงซีนที่อยากร้องไห้ออกมามันแล้วแต่วันนั้นถ้ามันหลายครั้งมากก็จะร้องไห้แล้ว
ทุกคนก็ friendly มากเลยนะ relax มาก เชนจะบอกว่าการที่เราจะไปเรียนการแสดงเนี่ยอย่าเครียดถึงแม้สถานการณ์มันจะพาเครียดแต่เราอย่าเครียด แต่ก่อนเชนเรียนเชนก็เครียดคือเครียดมากแต่พอแบบ หยุดตัวเองสักอาทิตย์หนึ่งได้กลับไปเรียนใหม่แล้วบอกตัวเองว่า relax ทำไม่ได้ช่างมันทำให้เต็มที่ก็พอแล้วแค่นั้น ก็คือทุกวันนี้ก็คือเรียนแบบสบายมาก ชิลๆเลย
ต้องรีบไป BTS แล้ว เดี๋ยวไม่ทัน อันนี้ก็คือเรียนเสร็จแล้วก็กลับเลยนะ กลับสุรินทร์เลย